ง
อ๋อ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่เมื่อกี้นี้ผมช่วยพูดให้ไม่ได้
โอ้ไม่เป็นไรหรอก ที่จริงฉันก็นึกแล้วว่าโอกาสมันมีน้อยมาก แต่ว่าติ้งกัวก็ออกจะ หัวดื้อเกินไปหน่อย
อันที่จริงเรื่องนี้ไม่ได้กระทบกับการค้าของเราเลย
อืม เออ ขอพูดตามตรงเลยนะเอกาไม่ดีเลย ตอนนี้ผู้ธนาคารกำลังทวงหนี้ฉันอยู่
เอาอย่างนี้สิครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณอายืมเงินก่อน คอยคุณผ่านเรื่องร้ายๆไปก่อน จากนั้นจะให้ทนายเพื่อนผมดูแลให้เพื่อจะมีทางให้ศาลลดโทษให้หรือเปล่าดีไหมครับ
โอ้ นี่คุณชายใหญ่คุณล้อผมได้หรือเปล่าเนี่ย
คุณอาคิดว่าผมน่ะเหมือนคนชอบล้อเล่นเหรอครับ
โอ้อ๋อ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณนะ
คุณอาเกาครับ ที่จริงแล้วปกติคุณเคยดูแลผมเอาไว้มากเพียงแต่ผมไม่เคยแสดงออกเท่านั้นเอง แต่ว่าเรื่องนี้อย่าเพิ่งไปบอกกับพ่อผมเลยนะครับ
โอ้ได้เลยได้สิ
ผมคิดว่าเขาน่าน่าจะมีเหตุผลส่วนตัวเหมือนกัน
อืมนั่นสินะฉันก็รู้ว่าจริงๆนะเขาไม่อยากจะยุ่งกับฉันหรอก หวังว่าหลังจากนี้เขาจะยอมเปลี่ยนใจ เออเออจริงสิ คุณรู้สึกยังไงกับมันนี่เลย
คุณอาครับอย่าเข้าใจผิดสิความจริงแล้วติงกัวนะค่อนข้างจะสนใจมันนี่มากครับ
เออจริงด้วยจริงด้วย ฉันถามไปอย่างนั้นเองนะ เฮ้ย น่าเสียดาย ที่คุณมีคู่หมั้นอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นฉันก็หวังว่าคนที่มันนี่ชอบนี่จะต้องเป็นคุณแน่
ความจริงคนอย่างแมรี่ นิสัยเอาแต่ใจไปหน่อย ระหว่างผมกับหล่อนนะเราเข้ากันไม่ได้ ต่อไปเราจะได้แต่งกันไหม ก็ยังไม่แน่ใจครับ
ๆอ๋อ เออเออดีฉันเข้าใจแล้ว
คุณอาเขาครับ ผมว่าระหว่างพวกเราเนี่ยต่อไปน่าจะร่วมมือกันมากขึ้นกว่านี้ดีไหม
อ๋อวางใจเถอะคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความคิด ต่อไปเราจะร่วมมือกันมากขึ้นนะ <laughs> ไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงเลยจริงๆเออลาก่อนนะ เฮ้ยเรารอดแล้วมันนี่เรารอดแล้วลูกเอ้ยอันปังโอนเงินเข้าไปที่ธนาคารของเราแล้วตอนนี้พวกเราไม่เป็นไรแล้วลูก
ดีจังเลย
เออ เออแหม อันปังนี่ก็เป็นผู้ชายที่ดีจริงๆเลยนะพูดได้ทำได้ซะด้วยเออนี่มันนี่ คืนพรุ่งนี้ลูกว่างหรือเปล่า
ทำไมคะจะฉลองเหรอ
อืมใช่ พ่อนัดอันปังเอาไว้เราจะกินข้าวด้วยกัน ลูกนะจะต้องต้อนรับเขาให้ดี
นี่จะให้คุณหนูแลกกับเงินเหรอคะ
เสี่ยวฟาง แต่เสียฟางพูดก็ถูกนะคะ
เฮ้ยอย่าคิดมากไปเลยนะเขามีบุญคุณกับพวกเราแค่กินข้าวเท่านั้นนะมันผิดตรงไหนเหรอเออ
แต่พรุ่งนี้เช้าหนูนัดติ้งกัวไว้แล้ว
เฮ้ยผมไม่ให้ลูกคบเขานะ
พ่อคะ ถึงเขาจะเป็นคนสั่งปิดคลับของพ่อแต่เขาแค่ทำตามหน้าที่จะโทษเขาไม่ได้นะคะ
เขาเป็นคนปิดคลับของพ่อ หรือว่าลูกจะให้พ่อยอมรับคนที่จับพ่อเข้าคุกเป็นลูกเขย เอาละ เรื่องนี้ไว้คุยทีหลังก็แล้วกัน มันนี่ พ่อมีเรื่องอยากจะบอกลูก เออเธอออกไปก่อนปะ
ค่ะ
อะไรคะพ่อมีอะไรจะบอกหนูเหรอ
เออมันนี่ แม่ของลูกก็ตายไปตั้งหลายปีแล้วพ่อ
แม่รักหนูที่สุด โซ่ทองที่แม่ทิ้งเอาไว้ให้หนู หนูพกติดตัวตลอด น่าเสียดาย หลังจากที่หนูไปอังกฤษแม่ก็ไม่สบาย หนูเชื่อว่า ไม่มีใครเป็นตัวแทนตำแหน่งของแม่ในหัวใจหนูได้
เออ จริงด้วย
คุณผู้ชาย คุณผู้ชาย มีผู้หญิงมาหาค่ะ
อ้าวเฮ้ย
<laughs>
นี่อุ้ย นี่ เธอมาได้ยังไงเนี่ย
อืม ก็ฉันคิดถึงคุณนี่นา ฉันอยากเจอคุณน่ะ
อืม อืมอืมอืม
โอ้โห บ้านคุณใหญ่โตจัง สวยจังเลย อ๋อ อ๋อ เธอคงเป็นมันนี่สินะ
ฉันชื่อมันนี่ ดูเหมือนว่า ฉันจะไม่รู้จักเธอเลยนะ
<laughs> ในที่สุดก็ได้เจอเธอแล้ว ต่อไปฉันจะเป็นแม่เล็กของเธอ แม่เล็ก
แม่เล็กเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ พี่ต้าเหวินยังไม่ได้บอกให้รู้เหรอ เราจะแต่งงานกันแล้วนะ
แต่งงาน
แต่งงาน ใช่แล้ว ฉันกำลังมีน้องชายให้เธอด้วยน้องชาย
น้องชาย
โอ้คือ
พ่อคะ
อืม
ที่แท้เรื่องที่พ่อจะพูดกับหนูเมื่อกี้ ก็คือหล่อนเหรอคะ
อืมอืมเออใช่ลูกอื
อื ม <laughs>
ม
จริงสิ ตอนนี้พ่อคุณเป็นยังไงบ้างอะ
อะไรนะ
ผมหมายความว่าจะแต่งงานมีลูกเนี่ยต้องใช้เงินเยอะไม่ใช่เหรอ
อ๋อ เรื่องนั้นไม่มีปัญหาแล้วล่ะ โชคดีที่พี่ชายของคุณให้เรายืมเงินไปใช้หนี้ก่อนนะ
พี่ผมให้พ่อคุณยืมเงินเหรอ
อืมคุณไม่รู้เลยเหรอ
เฮ้ย ผมไม่รู้เลย
<laughs> ถึงเงินจะไม่มากนัก แต่เรื่องแต่งงาน แล้วก็เลี้ยงคนในบ้านก็ถือว่าเหลือเฟือ ที่จริงคิดไปแล้วการปิดคลับปีหนึ่งมันก็นานเกินไปนะ
คุณก็คิดแบบนี้เหรอ
เออ ถ้าเป็นไปได้แล้วก็คุณช่วยพ่อฉันหน่อยได้ไหม ถ้าคุณช่วยพ่อฉันแล้วก็ พ่ออาจจะไม่ขัดขวางเรา
มันนี่ คุณก็รู้ว่าผมทำงานอะไร ในเมื่อผมเป็นตำรวจ ผมต้องทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา พวกเขาไม่เข้าใจก็ช่างเถอะ ผมไม่คิดว่าแม้แต่คุณเองก็ไม่เข้าใจเหตุผลข้อนี้
คุณไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรนะทำไมต้องพูดเรื่องเหตุผลด้วย คุณยอมรับฉันไม่ได้ก็พูดมาสิ
มันนี่
เสี่ยวฟางกลับเถอะ
ค่ะ
มันนี่ ฟังผมก่อนสิ
ฉันคิดว่าเราน่าจะมีเวลาศึกษาอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่านี้นะ
มันนี่
เย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเสียชื่อเราจะฆ่าเสี่ยวหลาปายังไงจะทำไงฮะ
้ เธอจำผิดแล้วนะเราจะฆ่าถังหลัง
ฮะ ไหนบอกว่าจะฆ่าเสี่ยวหลาปาไงล่ะ
บอกตอนไหนว่าจะฆ่าเสี่ยวลาปาฉันบอกว่าจะฆ่าถังหลังต่างหากล่ะถ้าแก่แล้วหลงลืมเลอะเลือน
บ้าเหรอแค่ห้าสิบกว่าๆกำลังอ้อๆอยู่เลยนะ
แล้วนี่เท่าไหร่
สี่
ถ้าทางจะหนักเอาการ ก็เห็นชัดๆอยู่ว่าห้า
เออจริงด้วยตอนนี้เป็นห้าจริงๆสงสัย ความจำฉันคงจะเสื่อม
ได้ยินว่า ถ้ามีอาการแบบนี้นานๆเข้า มันก็จะเริ่มเห็นภาพหลอนจะเห็นในสิ่งที่ไม่ควรจะเห็นมากมายเลย
จริงเหรอ
ถ้าพวกเราคิดจะฆ่าถังหลังเราต้องหาทางเข้าไปในฐานทัพเรือให้ได้ซะก่อน
จะเข้าไปยังไงอ่ะ
ฉันคิดแผนได้แล้วแผนหนึ่ง แต่ว่า เธออาจจะลำบากใจ
ลำบากใจยังไง
เออ เอ้ย
พูดเถอะฟังได้
ฉันจะขายตัว ทำศพให้แม่
แม่เธอตายไปสิบกว่าปีแล้วอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้ฉันมีแม่อีกคนแล้ว
ฉันเหรอ คุณหนูไม่คิดว่าแผนนี้จะเก่าไปหน่อยเหรอ
ถึงจะเก่าก็ช่างขอแค่หลอกเสี่ยวลาปาได้ก็พอแล้ว
รู้ได้ไงว่าเสี่ยวหลาปาจะอยู่ตลาดน่ะ
ฉันไปสืบมาแล้วหลังจากที่อารองตายไปเขาก็โดนพักงานวันๆเอาแต่อยู่ในตลาดนะ
นี่แล้วเขาจะเชื่อพวกเราเหรอ
ฉันไม่เชื่อว่าเขาจะใจดำขนาดนั้น เฮ้ รีบนอนลงเร็วสิเร็ว
นี่ผีเปล่าเนี่ย
ผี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 
ตายตาไม่หลับก็เลยลุกขึ้นมาสั่งเสียลูกฉันไม่ได้หรือไง ตอนนี้ตายได้แล้ว
ตายได้ตื่นได้ไม่เอาแล้ว ไปดูดิไปดูดิ
เฮ้ยอะไรกันนะ
เร็วเร็วเร็ว ดูดิโห
ไหนดูดิ
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
น่าสงสารนะเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โห
เมื่อหนึ่งเดือนก่อนพ่อของฉันเพิ่งจะตายไป แม่ของฉันก็ล้มป่วยลง ต่อมาก็ตายระหว่างทาง ฉันไปเจอกับพวกโจร พวกมันไม่เพียงแต่จะเอาเงินฉันไปทั้งหมด ฉันไม่